ณเส้นทางสายรุ้งที่ทอดตรงสู่นครอมราวดี เมืองหลวงแห่งสวรรค์ เสียงดนตรีทิพย์ดังกึกก้อง เหล่าเทวดาและนางฟ้าโปรยปรายบุปผาสวรรค์ลงมาไม่ขาดสาย กลิ่นหอมของทิพยมาลาตลบอบอวลไปทั่วทั้งเวหา บรรยากาศทั้งหมดนี้มีขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองการเสด็จกลับอย่างยิ่งใหญ่ของเพียงผู้เดียว ท้าวสักกะเทวราช หรือพระอินทร์ผู้เป็นราชาแห่งทวยเทพ บนบัลลังก์ทองคำหลังพญาช้างเอราวัณอันสง่างาม พระอินทร์ทอดพระเนตรลงมายังขบวนเสด็จอันเกรียงไกรของพระองค์ด้วยความภาคภูมิใจจนเปี่ยมล้น พระองค์คือผู้ปกครองสามโลก คือเจ้าของวชิราวุธอันทรงพลัง คือผู้บัญชาสายฟ้าและสายฝน ในชั่วขณะนั้น อัตตาของพระองค์ได้พองโตจนบดบังทุกสิ่ง เราคือผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด จักรวาลทั้งมวลล้วนโคจรอยู่รอบตัวเรา ทุกชีวิตล้วนต้องก้มหัวให้แก่บารมีของเรา
แต่แล้วท่วงทำนองแห่งสวรรค์ก็พลันหยุดชะงักลง
เสียงโห่ร้องยินดีเงียบหายไปในทันที ขบวนเสด็จที่กำลังเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างสง่างาม ต้องหยุดนิ่งอย่างกระทันหัน
ความสับสนและความขุ่นเคือง ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเหล่าทวยเทพ เกิดอะไรขึ้น ใครกันที่บังอาจขัดขวางขบวนเสด็จขององค์ราชาแห่งสวรรค์ สายตาทุกคู่มองตรงไปยังเบื้องหน้า
และสิ่งที่พวกเขาเห็นก็ทำให้ทุกคนต้องตะลึง
ณกลางเส้นทางสายรุ้งนั้น มีเพียงเด็กน้อยคนหนึ่งนั่งอยู่
กำลังใช้กิ่งไม้ขีดเขียนลายเส้นเล่นบนพื้นอย่างสบายอารมณ์ โดยไม่สนใจขบวนเสด็จอันยิ่งใหญ่ที่หยุดนิ่งอยู่เบื้องหน้าเลยแม้แต่น้อย มันคือภาพของความเล็กจ้อยที่กำลังท้าทายความยิ่งใหญ่อย่างไม่น่าเชื่อ
พระอินทร์ขมวดพระขนงคิ้วของพระองค์ด้วยความไม่พอพระทัยอย่างรุนแรง
พระองค์รู้สึกว่านี่คือการลบหลู่พระเกียรติอย่างที่สุด จึงทรงเปล่งวาจาอันดังกังวานราวกับเสียงฟ้าร้องออกไป เจ้าเด็กน้อย ไม่เห็นหรือว่าขบวนเสด็จของราชาแห่งทวยเทพกำลังจะผ่านไป จงรีบหลีกทางให้เราเดี๋ยวนี้ เด็กน้อยเงยหน้าขึ้น ดวงตาของเขาใสซื่อและไร้เดียงสา
เขามองไปยังพระอินทร์ก่อนจะเอ่ยตอบด้วยน้ำเสียงเรียบๆว่า
ถนนหนทางออกกว้างใหญ่ไพศาล เหตุใดท่านที่เป็นใหญ่จึงไม่เสด็จอ้อมไปเล่า ข้าเหนื่อย ขอพักตรงนี้สักครู่เถิด คำตอบนั้นเปรียบเสมือนเชื้อไฟที่ราดลงบนความพิโรธของพระอินทร์ ความอดทนของพระองค์ขาดสะบั้นลง บังอาจหาที่เปรียบมิได้ ในเมื่อวาจาใช้กับเจ้าไม่ได้ผล ก็คงต้องใช้กำลัง พระอินทร์หันไปทางพญาช้างเอราวัณ พาหนะคู่บารมีที่มีพละกำลังมหาศาล ขนาดที่ทำให้ภูเขาสุเมรุสั่นคลอนได้ เอราวัณ จงใช้งาของเจ้า ดันเจ้าเด็กอวดดีคนนี้ให้พ้นทางเราไป ช้างสวรรค์รับคำสั่ง มันก้าวไปข้างหน้าอย่างช้าๆ ร่างกายที่ใหญ่โตดุจขุนเขาขาว เคลื่อนที่เข้าหาเด็กน้อยที่ยังคงนั่งนิ่งอยู่ที่เดิม บรรยากาศทั่วทั้งสวรรค์เงียบกริบราวกับถูกสาป สายตาทุกคู่จับจ้องไปยังภาพที่กำลังจะเกิดขึ้น
ภาพของพละกำลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดกำลังจะบดขยี้ความอ่อนแอที่เล็กที่สุด
งาคู่ที่แข็งแกร่งดุจเพชรของเอราวัณสัมผัสเข้ากับร่างเล็กๆของเด็กน้อย และแล้ว ปาฏิหาริย์ที่สั่นสะเทือนไปทั้งสามโลกก็ได้อุบัติขึ้น เด็กน้อยไม่ขยับเขยื้อนเลยแม้แต่นิ้วเดียว ช้างเอราวัณออกแรงผลักสุดกำลัง กล้ามเนื้อทุกมัดของมันเกร็งจนสั่นสะท้าน งาทั้งคู่ปักลึกลงไปในพื้นถนนสายรุ้งจนเกิดเป็นรอยร้าว แต่ร่างของเด็กน้อยกลับนิ่งสนิทราวกับเป็นแกนของจักรวาลที่ไม่เคยสั่นคลอน พญาช้างสวรรค์คำรามลั่นด้วยความสับสนและตื่นตระหนก มันไม่เคยพบพานกับพลังต้านที่มองไม่เห็นเช่นนี้มาก่อนในชีวิต เด็กน้อยถอนหายใจเบาๆ ราวกับรำคาญใจ เขาวางกิ่งไม้ในมือลง ก่อนจะค่อยๆยกมือเล็กๆของเขาขึ้น แล้วแตะลงบนหน้าผากของพญาช้างเอราวัณอย่างแผ่วเบา ทันใดนั้นเอง เสียงร้องของเอราวัณเปลี่ยนจากความเกรี้ยวกราด เป็นเสียงร้องแห่งความเคารพยำเกรงอันสูงสุด
ขาหน้าทั้งสองข้างของมันทรุดฮวบลงกับพื้น
ร่างมหึมาที่หยิ่งผยอง บัดนี้กลับคุกเข่าและหมอบกราบลงแทบเท้าของเด็กน้อยอย่างนอบน้อมที่สุด การกระทำนั้นส่งผลให้บัลลังก์ทองคำเอนวูบ และร่างขององค์พระอินทร์ ราชาแห่งทวยเทพ ก็พลัดตกลงมากองอยู่บนพื้นถนนที่เต็มไปด้วยฝุ่นผง มงกุฎของพระองค์กระเด็นไปทางหนึ่ง วชิราวุธหลุดจากพระหัตถ์ไปอีกทางหนึ่ง อาภรณ์ที่เคยงดงามบัดนี้เปรอะเปื้อน ความเงียบเข้าปกคลุมทุกสิ่ง
ความลำพองใจทั้งหมดของพระอินทร์ได้แหลกสลายลงไปพร้อมกับศักดิ์ศรีที่ร่วงหล่น
พระองค์ค่อยๆพยุงกายขึ้น และมองไปยังเด็กน้อยคนนั้น
ซึ่งบัดนี้ร่างกายของเขากำลังเปล่งแสงสว่างเรืองรองออกมา
ร่างเล็กๆนั้นค่อยๆขยายใหญ่ขึ้น ปรากฏเป็นองค์พระพิฆเนศผู้มีเศียรเป็นช้าง และมีรัศมีแห่งปัญญาแผ่ไปทั่วทั้งจักรวาล ดูก่อนท้าวสักกะเทวราช สุรเสียงของพระพิฆเนศก้องกังวานและทรงอำนาจ ท่านหลงคิดว่าอำนาจของท่านมาจากบัลลังก์ที่สูงส่ง อาวุธที่ร้ายกาจและบริวารที่แข็งแกร่ง แต่ในวันนี้ท่านกลับถูกหยุดยั้งได้ด้วยเด็กเพียงคนเดียว
จงจำไว้เถิด อำนาจที่แท้จริง หาได้เกิดจากสิ่งภายนอก ที่พร้อมจะเสื่อมสลายไปได้ทุกเมื่อไม่ แต่เกิดจากความมั่นคงภายในจิตใจ ซึ่งเป็นพลังที่แม้แต่ช้างสวรรค์ก็มิอาจทำให้สั่นคลอนได้
พระอินทร์ผู้สิ้นฤทธิ์และสิ้นแล้วซึ่งอัตตา ก็ได้ทิ้งกายลงกราบแทบพระบาทของพระพิฆเนศอย่างหมดหัวใจ น้ำตาแห่งความสำนึกผิดไหลอาบพระพักตร์ พระองค์ได้เข้าใจแล้วในบทเรียนอันยิ่งใหญ่ ขบวนเสด็จไม่ได้เคลื่อนต่อไป แต่กลับสลายตัวลงอย่างเงียบๆ เหลือเพียงภาพของมหาราชันแห่งสวรรค์ที่กำลังเรียนรู้บทเรียนเรื่องความอ่อนน้อมถ่อมตน
และในวันนั้นเองที่จักรวาลได้ประจักษ์ว่า พลังที่น่าเกรงขามและยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาล ไม่ใช่พลังที่โอ้อวดเสียงดังเหมือนฟ้าร้องของพระอินทร์ แต่มันคือพลังที่เงียบสงบ มั่นคง และไม่สั่นคลอนเหมือนพระพิฆเนศซึ่งเป็นตัวแทนของสัจธรรม หรือความจริงแท้ของจักรวาล